ต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเธอเองนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับนางเอกหมอลำชื่อดังอย่างก้อยชาลินีครับล่าสุดนี้ ขออนุญาตออกมาปกป้องตัวเองครับเธอถูกเพจข่าวปั่นและก็นำไปเชื่อมโยงกรณีกระแสข่าวนางเอกหมอลำหน้าบาร์บี้ขายของแพงไม่ตรงปกนะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าบั่นทอนกำลังใจเธอมากครับและก็ขอร้องเลยว่าอย่าพาดพิงเธอโดยเด็ดขาด ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจกับคำดูถูกและคำพูดของคนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงข้ามคืนเลยก็ว่าได้ครับเมื่อเพจข่าวเพจหนึ่งเนี่ย ปั่นกระแสข่าวครับคุณผู้ชมนางเอกสาวหน้าบาร์บี้ขายของแพงไม่ตรงปก หลายคนชาวเน็ตก็ไปหาสิครับว่าเอ๊ะนางเอกหมอลำเนี่ยมีเยอะนะแต่ที่ดังๆเนี่ยและหน้าบาร์บี้เนี่ยใครขายของด้วยไม่ตรงปกอีกต่างหากก็ไปเชื่อมโยงกัน มีการเชื่อมโยงไปถึงสาวก้อยชาลินีครับจนเจ้าตัวทนไม่ไหวครับโผล่คอมเมนต์อย่างดุเดือดนะครับบอกว่า พาดหัวข่าวแบบนี้ทุกคนคิดว่าเป็นหนูบั่นทอนความรู้สึกแหงจ้าหลายโพสต์แล้วโยงมาหาหนู แฟนคลับคอมเมนต์สนั่น จนล่าสุดครับคุณก้อยชาลินีโพสต์ Facebook ส่วนตัวขอปกป้องตัวเองครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ที่หนูได้รับผลกระทบ จากการให้ข่าวของเพจเพจหนึ่งและทุกๆครั้ง หนูก็เลือกที่จะเงียบ แต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่หนูจะไม่เสียใจกับคำพูดของคนที่ตัดสินหนู จากความคิดของตัวเอง โดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรเลยบางคำพูดบางคอมเมนต์มันก็บั่นทอนความรู้สึกเกินที่จะรับได้ วันนี้หนูขอออกมาปกป้องตัวเองขอให้เสพข่าวอย่างมีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะและขอความกรุณาอย่าพาดพิงถึงหนู นี่ ก็ถูกชาวเน็ตจับเชื่อมโยงจับไปโอ้โหพาดพิงกลายเป็นนางเอกบาร์บี้ขายของไม่ตรงปกไปนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าก็ เดือดจริงๆดราม่าต่อเนื่องตั้งแต่ที่เธอออกจากคณะหมอลำครับ